สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus ซีรีส์นี้เป็นการรีวิวปากการาคาหลักสิบโดยให้คะแนนจากหน้าตาคุณภาพงานดีไซน์ แล้วก็ควงดีไหม ก่อนที่จะมาหารเฉลี่ยเป็นคะแนนเต็ม ห้า ครับ ก่อนอื่นครับถ้าคุณสนใจการควงปากกาคุณสามารถกดติดตามได้เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนควงปากการวมไปถึงคลิปสอนเล่นโยโย่ครับที่คุณสามารถฝึกตามแล้วก็เอาไปโชว์เพื่อนๆได้ก่อนใครครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวปากกาสองแท่งครับ ซึ่งดูเผินๆแล้วคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันนะต่างกัน แค่ว่าอันนึงมีห่อ outsert ส่วนอีกอันไม่มีครับ จากที่ลองควงมันก็ควงคล้ายๆกันครับ คือ body เล็ก มากๆ มากมากๆเลยนะครับ แล้วก็แต่น้ำหนักดีนะครับ หน้าตาถือว่าผ่านสำหรับปากกาควงครับสามเต็มห้า ดีไซน์เป็นดีไซน์ง่ายๆ มาตรฐานครับสามเต็มห้า เหมือนว่าปากกาจะไม่มีจุกท้ายปิดด้วยนะครับ ใต้ฝาปากกามีหมึกนะครับ สามารถเขียนได้ตามที่ได้แยกร่างออกมาตามที่ได้เห็นอยู่เลย คุณภาพงานให้ไป สามจุดห้า เต็ม ห้า ครับ จริงๆว่าจะให้ สี่ แล้ว แต่ว่าติดใจตรงที่มันไม่มีจุกท้ายปากกานั่นแหละ ซึ่งมันแปลกนิดหน่อยนะครับ เราก็รู้สึกว่าปากกามันคงไว้ซึ่งความ simple เกินไปหน่อย เหมือนว่าจะเป็นปากกาประกอบง่ายๆ แต่จัดว่าเหมาะสมกับราคาครับ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า บาท สำหรับการควงครับมันโอเคครับ แต่การที่ body เล็กสำหรับแท่งนี้มันค่อนข้างเป็นปัญหาในการควงครับ สำหรับส่วนตัวผมนะครับ รู้สึกว่าปากกามันจะปลิ้นหลุดมือไปได้ง่ายมาก แล้วก็ใช้เวลาพอสมควรเลยกว่าจะอัดได้ combo หนึ่งที่เห็นอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีพลาดๆด้วย แต่ว่ารองรับท่าได้เยอะอยู่ในระดับหนึ่งอย่างที่เห็นครับ ถ้ารอจำพวก bust ทำเราสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นหายตัวจะทำยากนิดนึง รวมไปถึงท่าแนว palm spin ด้วย เพราะว่าปากกามันสั้นด้วยครับ น้ำหนักจัดว่ามีแรงเหวี่ยงที่ดีนะครับ เล่นท่าแนวต่อเนื่องพอได้ ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย แต่แท่งนี้ความสามารถในการควงผมขอให้ สามจุดห้า เต็ม ห้า ดังนั้นคะแนนรวมโดยเฉลี่ยของแท่งนี้นะครับอยู่ที่ สามจุดสองห้า เต็ม ห้า คะแนนครับ เป็นปากกาที่ข้อดีคือขนาดเล็กพกพาง่าย และข้อเสียก็คือขนาดเล็กเหมือนกันครับทำให้ควงยาก น้ำหนักดีรองรับท่าได้เยอะเป็นปากกาที่ดีแท่งหนึ่งครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ